ก็สวัสดีนะครับพบกับผมในช่อง AA Twenty-first นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวซากุระมิกุนะครับตัวเก่า แต่ยังเก่าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับว่ามันเป็น collabo ที่เสริมออกมานะครับตัวก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะผมก็จะมารีวิวว่ามันยังเล่นได้หรือเปล่าครับมาดู skill อะไรแล้วกันนะครับ บทเพลงซากุระนะครับสร้าง barrier ในพื้นที่4วินะครับเพิ่มอัตราความแม่นยำของทักษะ 30% 7 วินะครับแล้วก็เพิ่มอัตราการใช้ skill 30% 7 วินะ skill เสริมนี่ก็ของเกียร์มันนะครับเพื่อสร้าง barrier เพิ่มอีก 2.8 วินะครับก็ค่อนข้างดีนะ skill ต่อไปนะครับจงกลายเป็นตัวโน้ตซากุระนะครับยกเลิก ทักษะอมตะของศัตรูนะครับสร้างความเสียหาย 3,300 ของพลังโจมตีลงในพื้นที่นะครับแล้วก็เปลี่ยนสภาพ ฝั่งศัตรูนะครับนี่คือเป็น skill ที่ดีที่สุดของมันนะครับ อันนี้ก็เป็นหัวใจเยือกนะครับ อันนี้ผมเอาเป็น อันนี้ก็ร่างโคลนนะครับแล้วก็ skill เสริมสุดท้ายผมเอาเป็นต่อต้านการเปลี่ยนสภาพนะครับ ก็ค่อนข้างใช้ดีนะส่วนตัวแล้วตัวนี้ถือว่าเป็นค่อนข้างใช้ดีนะครับเกียร์ก็จะประมาณนี้นะของผม เป็นสายฟรีครับสายฟรีที่ดวงดีนิดหน่อยนะครับ P100 นะครับตัวนี้ max โดยที่ไม่ใช้กบสักตัวนะครับเพราะพอดีช่วงนั้นเขาแจกเยอะนะ ก็มาดูกันว่า ตัวนี้ skill จะเป็นยังไงนะครับ เราจะไปทดสอบในด่าน เราจะไปทดสอบกันในด่าน300 300เท่าไหร่ ทดสอบด่านไหนกันวะเราไป400แล้วนะเอาเป็นด่าน408นะครับด่านนี้เลยนะ จะมาลองดูว่ามันจะไหวหรือเปล่านะ เราไปตัวเดียวนะครับเพื่อนไม่ต้องนะ ครับมาดู skill มันก่อนนะนี่ครับมันจะไล่ขึ้นมันจะเป็น barrier ก่อนนะครับ อ๋อ กด skill ผิดนะโอ้โหนี่ครับ skill ก็ค่อนข้างติดใช้ได้นะครับแล้วก็ skill ค่อนข้าง แรงพอสมควรนะดูกันว่ามันแรงหรือเปล่า โอ้โหมีกูมินมาช่วยไม่เอาโอ้โห ไม่ไหวป่ะ เกียร์ค่อนข้างดีนะฮะแต่ว่าตอนนี้มันเสกไม่ได้นะเดี๋ยวลองปล่อยมาเป็นกองทัพน่าจะไหวอยู่นะ นี่ครับ skill มันค่อนข้างแรงนะสำหรับผมผมว่ามันแรงมากอยู่นะ เอ้ยมันซากุระปะเนี่ยเอ้ยมันเมกุมินปะเนี่ยเอาใหม่โอ้โหมีคนมาช่วยเต็มเลย เริ่มใหม่เริ่มใหม่ นะดูใหม่ดูใหม่ มาดู skill มา เนี่ยฮะมันจะออกมา2ตัวนะเมื่อกี้มันเป็นร่างโคลนนะฮะ ผมว่า skill มันก็แรงใช้เนี่ยแรงมากเลยครับถ้าสาบติดนะคือตายเลยครับดอกเดียวคือแรงมากนะ skill มันค่อนข้างแรงนะ แต่มาตัวเดียวคือไม่ work นะต้องมาเป็นกองทัพนะ ดูมันสาบครับสาบโอ้โหแรงนะ ส่วนตัวแล้วเอาไปเล่นเป็น P100 เนี่ยคือ ค่อนข้างชนะทุกด่านนะครับในด่านฟาร์มนะชนะทุกด่านนะ ค่อนข้างใช้ได้นะ ก็ skill มันค่อนข้างแรงนะ เลเวลก็จะอัพแล้ว เนี่ยเราไปลองเป็น อีกด่านแล้วกันนะครับ เป็นด่าน 400 เท่าไหร่ 405 แล้วกันนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเขา test ด่านไหนนะที่แบบทดสอบตัวละครนะ โอ้ตัวนี้ด่านใกล้ นะครับก็ลองดู เพราะถ้าสาบติดนี่คือแบบตาย 100% เลยนะ ค่อนข้างโกงใช้ได้นะครับตัวเนี้ย โอ้โหตายกัน โอ้โหแรงนะ ส่วนตัวแล้วคือแรงมาก คือแบบ ค่อนข้างใช้ได้นะ ผมว่าเยี่ยมเลยทีเดียว แต่มาดูกันใน PVP ว่ามันยังคงเล่นได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวผมตัดภาพไปที่ PVP เลยแล้วกันครับ ก็เรามาที่นา PVP แล้วนะ เรามาดูกัน โอ้โห ทีมแต่ละทีม ผมเป็นสายฟรีนะครับ สายฟรีที่เติมนิดหน่อยนะ ลองเป็นทีมนี้แล้วกันนะ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะ ผมก็ลืมเช็คเกียร์แล้วก็ซัดเลย ทีมโจมตีผมเป็นทีมนี้นะ ซัดกัน เราจะมาเน้นซากุระนะ ซากุระผม มาดูกันสาบติดบ้างหรือเปล่า โอ้ก็ติดนะครับ ก็ค่อนข้างสาบติดนะ เดี๋ยวผมเลือกทีมที่มันอันนี้ไม่สูสีกับผมเท่าไหร่นะ แต่ก็ผมก็ ต้องสู้กับทีมแบบนี้แหละ ผมสู้ใครไม่ได้หรอก นี่ครับ ก็ค่อนข้าง skill ค่อนข้างติดดีนะ ดูดีครับ ก็คือ ทีมเขาก็แทบจะไม่ได้ขยับเลยนะ โอ้โดนพัดมา เราจะไม่ใช้ item แล้วกันนะครับ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับว่าไม่ใช้ item นี่มันจะบวกคะแนนเพิ่มจริงหรือเปล่าครับ อันนี้ถ้าใครดูก็คอมเมนต์หน่อยนะครับ ผมอยากรู้จริงๆนะ โอ้ยเราจะไม่ใช้ item เลยนะ ทีมนี้เราก็แพ้เราไปนะ อย่างง่ายดาย มาดูเกมต่อไปกันนะครับ มาดูกับอีกเกมนะครับ อันนี้มันมีตัวบินนะครับ ผมไม่ได้ใส่การบินนะ ผมขี้เกียจใส่การบิน จะใส่ดีปะ โอ้มันมีบาวล็อกด้วยอ่ะ ผมกลัวปูกับบาวล็อกนี่นะไม่มีบาวล็อกกับเพื่อนเขา โอ้โหไหวเปล่าวะ ไม่ไหวปะ มา ดูตัวดีๆกัน อันนี้นะอันนี้น่าจะไหวครับ ลองทีมนี้นะ ตอนช่วงบาวล็อกมาเมื่อกี้ก็ทุ่มอยู่นะผมอะหมดเนื้อหมดตัวเหมือนกัน ไม่ได้บาวล็อกเลย โอ้โห ทีมนี้ต้องใช้ทีมแล้วว่า เฮ้ย อ่ะใช้เปิดก่อนแล้วกันนะ ปั๊บ ผมใช้ไปก่อนนะเพราะผมไม่มีนาฬิกาปลุกครับนาฬิกาปลุกมันทำให้วิ่งเร็วอะ ผมก็สู้เขาไม่ได้นะ จังหวะนี้ จะไหวหรือเปล่าผมต้องเน้นตัวบินแล้วแหละอลิสวินก็ค่อนข้างใช้ได้นะสำหรับเอาแล้วเอาแล้ว เนี่ยครับข้อดีคือมันเนี่ยมันทำให้เป็นตัวโน้ตแล้วมันมาไม่ได้ไง ฝั่งมันก็เสียเปรียบผมไปดีครับจังหวะนี้โอ้โหก็ชนะไปอย่าง ง่ายได้นะครับแต่ถ้าเขาสวนมาผมก็น่าจะมองแท่งเหมือนกันอะ โอ้โห มาดูเกมต่อไปกันนะครับว่าจะไหวหรือเปล่า ทีมนี้ก็น่าสู้มีซากุระด้วยว่ะเฮ้ย เราวัดกับเขาหน่อยไหมฮะ มาจะวัดกับเขาหน่อย ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะมาดูกัน เขาใส่เป็นมูนเยลลี่ด้วยนะผมก็มีแต่ผมไม่อยากใส่นะ ผมเล่นเป็นสายหยุดวิ่ง5 วินาทีนิดหน่อย เฉียชิบหายแล้วครับจังหวะนี้ โอ้บินผมเอ้ยบินบิน เชียชิบหายแล้ว ซากุระมันก็มีไงผมก็ซวยไปดิครับจังหวะนี้โอ้โหแดงเถือก อะไรจะมาตัดแลกกันขนาดนั้นนะเพื่อนเฮ้ย เอาหน่อยเอาหน่อยเฮ้ย โอ้ยเละไปขี้เลยไม่เอาแล้วไม่ซากับล็อกแล้วขอร้องเถอะ ไม่เอาแล้ว โอ้โหเนี่ยผมเจอล็อกทีไรผมก็สภาพนี้ทุกทีเลย GM จะ nerf ตอนไหนครับเนี่ย nerf หน่อยเถอะพี่ เฮ้ยทำไมคนเอาซากุระมาเล่นเต็มเลยวะ ผมมีช่วงนึงผมไม่เห็นมันเจอเลยนะซากุระเดี๋ยวดู5 วินะ ทีมนี้ก็น่าจะสู้ไหวนะ ไหวหรือเปล่าลองดู มาผมไปขอซ่ากับล็อกแม็กอีกสักครั้งหนึ่งนะมันผมไม่เชื่อหรอกว่ามันจะโหดขนาดนั้นวะ เราจะเปิดนิ่มๆพอเราจะไม่คูณ2คูณ2อะไรทั้งนั้นนะ ผมรู้สึกว่าผมเปิดคูณ2แล้วทีมผมแพ้ยังไงไม่รู้อะกดเองก็ไม่เท่าไหร่นะ กดเองก็พอสู้ได้นะ แต่ถ้ากดคูณ2ทีไรแบบบรรลัยทุกทีอะผมไม่เข้าใจเหมือนกัน มันเกิดจากอะไรก็ไม่รู้ ปั๊บ คอมโบล้างบางกันนะ นี่ก็พอสู้ได้นะไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า ไหวสิวะเฮ้ย เราจะไม่ใช้ไอเทมแล้วกันนะแข่งเนี่ย ทีมเฮ้ย ดูกูประมาทเกินไปวะเนี่ยเฮ้ย ชิบหายแล้วกู เอาหน่อย ขอโทษ เมื่อกี้ไม่ได้ใช้ขอโทษเราไปประมาทเขาไงเฮียเรียบร้อยเลย เฮ้ย ไม่น่าประมาทเลยปล่อยตัวไม่ทันอ่ะ แพ้อีกแล้ว น่าสงสารว่าเฮ้ย สู้ใครไม่ได้เลยเหรอทีมกูเนี่ยเฮ้ย เออ ไอ้เหี้ยตายยังเขียดเลย แต่อย่าท้อนะครับเราเล่นเกมนี้เราอย่าท้อก็มารู้เกมสุดท้ายขอทีมเนี่ยมันชนะหน่อยไอ้เหี้ยอับอายเขาเพื่อนซากุระ ไอ้เหี้ยไม่สู้แล้วล็อกอะงอน เอ้ดูครับดูแรงนี้นะล็อกทุกทีมเลยอะไรวะ เออ nerf ก็ nerf นะครับคนไม่มีมันเศร้านะครับบอกเลยบอกตรง ทีมนี้เกียร์ ไม่ค่อยมีนะทีมนี้เกียร์ฟรีนะ แต่เขามีอันนี้นะลองดูครับเกียร์ฟรี จะไหวกับเราไหม เกียร์เขาไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะเรามาดูวัดกันที่เกียร์นะเราไม่รู้ว่าตัวเราจะสู้ได้หรือเปล่า โอ้โหไหวไหมเนี่ยถ้าเพื่อนๆมีอะไรแนะนำผมก็แนะนำมาได้นะครับ ก็คือผมก็ ไม่ค่อยอยากปั้นตัวอะไรเท่าไหร่เพราะช่วงนี้ดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสำหรับผมนะ ไม่กล้าปั้น9ดาวแม็กเหมือนเขาเกียร์มันไม่พร้อมครับก็เลยไม่อยากปั้นขึ้นเป็น9ดาวเพราะ กบมันไม่มีด้วย ถ้ากบมีผมปั้นขึ้นหมดแล้วเนี่ยนี่ก็รอ ทำ บายมทูตแม็กอยู่ครับตอนนี้ขาด2ตัวนะ เดี๋ยวเดือนนี้ผมจะขอเปิดเป็น ล่า collabo ใหม่สัก300 ruby นะถ้าไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วนะไม่สู้เหมือนกัน สายฟรีมันอยู่ยากนะเกมเนี้ย สายฟรีที่ใจร้อนนะอยู่ยาก ไอเราจะเปิดอย่างเดียวเลย พัดมาพัดกลับไม่โกงนะลูกพ่อ นี่ครับก็ combo นี้ก็โอ้โห นึกว่าจะชนะอีกแล้วนี่มันแข่งทำไมเพื่อนมาชนะแล้วแหละ เกมนี้ก็ชนะไปอย่างง่ายดายนะขอตัวไหนก็ได้ครับที่ไม่ใช่ล็อกครับผมขอร้องเถอะเอา nerf ได้ทีเถอะ GM อะ nerf ได้ละ ก็ประมาณนี้นะครับเป็นยังไงบ้างนะกับตัวนี้ของผมซากุระมิกุ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับครบ100วิวผมจะมารีวิวตัวใหม่นะเพื่อนอยากให้ผมรีวิวตัวไหนแล้วก็แนะนำมานะเดี๋ยวผมเปิดคลังให้ดูนะ สมุดสะสมนะคุณอยากให้ผมรีวิวตัวไหนคุณเสนอมาเลยครบ100วิวเดี๋ยวผมมาทำให้ตัวที่คุณอยากให้ผม รีวิวนะดูอันนี้ นี่ครับตัวก็มีประมาณนี้นะ อยากให้รีวิวตัวไหนก็แนะนำมานะครับ นี่นะครับ ตัวผมก็ประมาณนี้นะอยากให้รีวิวตัวไหนก็คอมเมนต์มาเลยครับคอมเมนต์มาเดี๋ยวผม มีบาร์เดี๋ยวผมมาจัดการทำคลิปลงให้นะครับแต่ตอนนี้ขอให้คนมีคนดูก่อนนะครับขอร้องเถอะ มาดูคลิปผมที นี่ครับประมาณนี้นะครับก็วันนี้ก็ขอกราบขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ